พนักงานมาสายแก้ไม่หาย ติดเชื้อลามทั้งออฟฟิศทุกคนกลายเป็นมาสายหมดแล้ว วันนี้เรียกมาคุยตำหนิเตือนเอาคนนั้นก็มาสายทำยังไงเอาเตือนคนนั้นน้อยใจไม่มาเอาก็เลยไม่เตือนไม่เตือนทุกคนมาสายหมดเลย ทำไมพนักงานไม่ซีเรียสกับกฎระเบียบเหล่านี้ ผลกระทบของการที่ไม่เคารพกฎระเบียบนะครับ มันก็จะตามมานี่ไม่นับกับวันๆเล่นมือถือ เอ๊ะทำไมจึงเกิดขึ้น เพราะพนักงานยังไม่ได้โฟกัสกับผลสำเร็จ งานเสร็จแล้วได้อะไร งานไม่เสร็จก็ไม่โดนด่า วัฒนธรรมองค์กรของท่านเพี้ยนแล้วครับ มาไขน็อต JD KPI จัดเกรดวัดผลแบบมีประสิทธิภาพ สิ่งที่สำคัญที่สุด สร้าง passion ให้พนักงานอยากเก่งอยากเติบโต สวัสดิการว้าวๆที่ต้องไม่เท่ากัน checklist เวิร์กช็อปที่จะทำให้ท่านก้าวหน้า เติบโตเงินเดือนขึ้นโบนัส ช่วย support ให้ธุรกิจเติบโตไปด้วยกันกับท่าน แล้วพบกันในงานสัมมนา